สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับลุงแดงในชุดเดิมนะครับ <coughs> เหตุที่เป็นชุดเดิมก็เพราะว่าอันนี้เป็น คลิปเก่าที่เคยผ่านสายตาท่านผู้ชมมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ที่นำเสนอใหม่เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงที่ลุงแดงใส่เสื้อตัวนี้นำเสนอมีการเปลี่ยนแปลงก็เลยมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงให้ท่านผู้ชม ได้รับทราบกันว่า มีความเปลี่ยนแปลง อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็รายละเอียดอื่นคงไม่ต้องนำเสนออะไรแล้วเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ ลุงแดงเคยนำเสนอมา2 ครั้งนะครับ แต่ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับกันลืม อยู่ที่ตำบลหนองประดู่นะ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นที่ดินที่ มีชุมชนอยู่โดยรอบนะครับแต่ว่าเป็นบ้านเรือนห่างๆกัน นะครับนี่อันนี้เป็นคลิปเดิมที่เคยผ่านสายตาท่านผู้ชมไปแล้วท่านผู้ชมลองสังเกตที่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ท่อนหลังนะครับจะให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ชวนท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากอำเภอเลาขวัญเนี่ย26 กิโล แล้วก็อยู่ห่างจากจังหวัดกาญนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี80 กิโลนะครับ แต่ใกล้กับอำเภออู่ทองนะครับอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้20 กิโล แล้วก็ห่างจาก ตัวจังหวัดสุพรรณบุรี47 กิโลนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องเดินทางจากกรุงเทพเพื่อจะมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสนามบินดอนเมืองประมาณ130 กิโล นะครับก็ถือว่าเป็นแปลงที่ ไม่ไกลนะครับไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่ นะครับขับรถสบายๆก็จะได้มาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ละ ที่ดินแปลงนี้นะครับเมื่อครึ่งเดือนก่อนตอนที่ฝนตกน้ำท่วมอำเภอเลาขวัญอำเภออะไรเนี่ยนะครับ ในจังหวัดสุพรรณก็ท่วมเยอะเลยแต่แปลงนี้ไม่ท่วมนะท่านผู้ชมลองสังเกตดู ว่ามันมีคราบน้ำมีรอยน้ำตรงไหนบ้างแม้กระทั่งถนนก็ยัง คงความ สวยงามอยู่นะครับ <coughs> เนี่ยท่านผู้ชม ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นไร่เผือกท่านผู้ชมยังจำได้ไหม ตอนแรกคิดว่าบอนแต่ไม่ใช่อ่ะถามเขาแน่นอนแล้วปรากฏว่าเป็นไร่เผือกนะ ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับที่ดินของเราพอดีเลยแปลงแบ่งล็อกที่มีถนนผ่ากลางเข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็จัดเป็นล็อกไว้ 8 ล็อกนะครับท่านผู้ชมจำได้นะ ลุงแดงจะได้ไม่ต้องเล่ารายละเอียดมากนะครับอันนี้เป็นคลิปเก่าที่ลุงแดงพาชมถนน ด้านที่ติดกับที่ดินนะครับ ก็จะเห็นเป็นถนนกว้างเลยนะครับกว้าง แล้วก็บรรยากาศภายในก็อากาศดีโล่งโปร่งสบายนะครับ ต้นหญ้าต้นไม้อะไรเขียว ขจีดู สบายตาดีลมก็พัดฉิวเลยนะครับธงยังปลิวไหวไหวไหว นะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่ น่า จะสุขสบายอีกแปลงหนึ่งนะครับเพราะบรรยากาศมันดี ก็เหมาะที่จะท่านผู้ชมจะมาจับจองไว้ทำปลูกบ้านทำสวนอะไรไว้เล็กๆไว้พักผ่อนหย่อนใจ หรือจะมาอยู่อาศัยนะครับหรือจะมาเฉพาะวันหยุดอันนี้ตามสบายเลยนะครับ เอาละครับทีนี้ลองมาเริ่ม ดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ พอแผนกล้องกลับไปท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนที่เราดูครึ่งแรกนะครับมันยังไม่มีเสาไฟฟ้า ต้นเผือกก็ยังอยู่เขียวชอุ่มไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ไร่เผือกตรงนี้เขาถอนเรียบร้อยแล้วเตียนเลยนะครับ เป็นที่ดินแบ่งล็อกตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และตอนนี้ก็มีชาวบ้านเขาเอาแพะมาเลี้ยงคือก็ดีไปอย่างหนึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนอยู่อาศัยก็เอาแพะมาเดินกินหญ้ากินอะไรหญ้าจะได้ไม่รกนะครับวิวภูเขาก็ยังมีสวยงามอยู่นะครับ เห็นไหมฮะไร่เผือกเตียนแล้วแต่ว่าไร่เผือกอย่างเดียวจะถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าเป็นพืชตามฤดูกาลของเขานะครับที่เปลี่ยนแปลงก็คือหน้าที่ดินแปลงเนี้ย เขาปักเสาไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ ปักเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ เมื่อตอนครึ่งแรกที่ท่านผู้ชมเปิดดูมันยังไม่มีเสาไฟฟ้าใช่ไหมฮะอันนี้แหละความเปลี่ยนแปลงละ คือตอนนี้ทางการไฟฟ้าเขามาปักไฟฟ้าให้แล้วทีนี้ก็ส่งผลทำให้ลุงแดงเนี่ยก็ประหยัดต้นทุนลงไป พอประหยัดต้นทุนลงไปลุงแดงก็ เอาส่วนที่ลดนั้นนะมาลดราคาที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตราคาของที่ดินแปลงนี้ตอนนี้200 ตารางวาของที่ดินแปลงนี้ เมื่อก่อนลุงแดงนำเสนออยู่ประมาณ 150,000 160,000 ต่อ1ล็อกนะครับ200 ตารางวา ตอนนี้ลุงแดงนะครับประหยัดต้นทุนเรื่องการเดินไฟฟ้าเข้ามาเนี่ย นะครับก็เลยนำส่วนที่ลดนั้นนะมาลดให้ ที่ดินแปลงนี้คือ200 ตารางวาของที่ดินแปลงนี้ตอนนี้เหลืออยู่ 130,000ท่านผู้ชมว่าถูกลงเยอะนะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชอบที่ดินแปลงเล็กๆเนี่ยก็จะประหยัดต้นทุนลงไปเยอะเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมลองชมเห็นไหมเสาไฟฟ้าเขาปักมาเป็นแถวเลย ปักโดยทางการไฟฟ้าเขานะ ก็เลยทำให้ลุงแดงนี่ประหยัดต้นทุนไปเพราะว่า ลุงแดงจะต้องจัดเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาให้เข้าถึงพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ประหยัดต้นทุนลงก็มาลดราคา ที่ดินให้นะครับเนี่ยสำหรับผังก็เป็นไปตามนี้ แต่ต้องบอกท่านผู้ชมว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่า200ตารางวา130,000เนี่ยเหลืออยู่3แปลงเท่านั้นนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมก็ลองศึกษาดูเอาละครับวันนี้ลุงแดงอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมเท่านี้แหละมีอะไรสงสัยก็ติดต่อสอบถามมานะครับ สำหรับวันนี้ลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ